สวัสดีครับ สวัสดี FC ทินกร ชาแนล นะครับผมพี่น้อง นี่ เดินทางแล้วพี่น้องครับผมเมื่อวานนี่บ่ได้ที่แรกว่าจะเดินทางเมื่อวานนะครับผม ที่แรกว่าจะเดินทางเมื่อวานนะครับผม แต่ที่นี่ยายก็คือ ป่วยหนักเข่าหนักเข่านะครับผมก็เลยต้องเดินทางวันนี้นะครับผมวันนี้ เราจะไปที่มุกดาหารนะครับผมตอนนี้ก็คือ จอดกินข้าวนะครับผมที่อำเภอสตึกนะครับผม จอดกินข้าวที่อำเภอสตึกนะครับผมตอนนี้เข้ามาแล้วพี่น้อง ของแซ่บของแซ่บเมืองสตึกพี่น้องร้านดังนะครับผม ร้านดังของอำเภอสตึกของเรานะครับผม ข้าวมันไก่พี่น้องครับ ที่แรกว่าจะเดินทางเมื่อวานพี่น้อง ที่นี่ย้ายสุดลงหนักนะครับผมเหมือน เราสะเบิดนะเอา ผมก็เลยต้องอยู่นะครับผม แล้วก็เลยบ่ได้ลงคลิปมีแต่เฝ้ากันพี่น้อง ก็ ญาติพี่น้องอยู่ในบ้านก็มาเฝ้ากันแบบเต็มเลยพี่น้องนะครับผม เฝ้าเป็น หลายอาทิตย์แล้ว2 อาทิตย์แล้ว ภาวนาให้เราดีขึ้นแล้วเนาะ แต่เราก็ต้องมีหน้าที่มาทำงาน เป็นจั่งไหนค่อยว่ากันนะสินะต้องมาทำงานก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ประมาณสัก 70-80 กิโลแล้วนะผมเดินทางมาแล้วนะผมพี่น้อง ขอตัวกินข้าวด้วยพี่น้องบัดนี้แล้วก็เดินทางไปเจอที่บ้านพักเลยนะผมขอตัวกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ กินข้าวแล้วครับผมพี่น้องฝนก็ตกโอ้ตกดีดีบุรีรัมย์นี่น้ำจนท่วมน้ำทาง น้ำจนท่วมมาเลย กินเสร็จแล้วนะครับผม ก็ถามว่าผมว่าไปซ่อมบ่ กันคิ้วผมซ่อมบ่ทันถึงเด้อพี่น้องเด้อครับ บ่ทันถึงคิวเพลงผมซ้อมนะครับผม อีกอย่างก็ต้องมา ดูแลยายยายก็อยู่ทางเข้าบ้านผมนี่แหละ ดูแลกันมาแต่ดูแลผมมาตั้งน้อยๆต้องดูแลเพิ่นบัดนี้ มันเป็นซ้อมเพลงโชว์ผู้หญิงอยู่ แล้วก็โชว์ของน้องๆอยู่นะครับ มันมีเพลงโชว์ทุกคนแต่ยังไม่ถึงคิวผมนะครับผมมัน 2-3 เพลงนี่แหละเพลงซาแน่ เพลงช่วงเตยแน่แล้วก็เพลงช่วงโชว์มีเพลงหนึ่ง ไปซ้อมตอนโชว์เพลงเดียวไม่ยากดอก ฮอดคิวมื้อใดพูดเด้ ฮอดคิวมื้อใดผมก็ไปซ้อมมื้อนั้นล่ะพี่น้องครับบ่ต้องห่วงหรอกครับ <laughs> ต้องดูแลยายก่อนนะผม เว้าบุญบาปเด้อครับจักเราสิเบิดมื้อใดผมเว้าซ้ำนี่ล่ะเพราะว่าเราอ่อนแฮงแล้วนะครับผมยายก็ได้ นะครับผมพี่น้องไปเดินทางนะครับผมตอนนี้ก็เวลา9 โมงกว่า ถึงกับประมาณเที่ยงพี่น้องครับผมแล้วก็เราจะเดินทางประมาณบ่าย 3นะครับผมไปที่งาน มุกดาหารงานแข่งเรือมุกดาหารครับ มาฮอดแล้วพี่น้องนี่ของเก่า <laughs> ทุบออกเหรอ มั่วคนสิเฮ็ดหยังเด้อพี่น้อง มาถึงแล้วนะครับผมทุบออกไปแล้ว ทุบออกหมดแล้วครัว โอ้มาไป3-4 มื้อเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ พี่น้ ทุบหมดแล้วห้องน้ำก็ทุบเลยก็นี่ ทุบออกหมดเลยว่ะ ห้องไปห้องกันเลยพี่น้อง1 2 3 4 5พูดห้องผม ห้อง5ผม ปึ๊บ หลับ ทุบแค่นั้นนะมั้งครับพี่น้องนะคิดว่า นี่ละของเก่า ของรถไถจอดอยู่นี่ สี่ห้องอยู่นี่ ห้องน้ำตรงนี้มาพี่น้องจำได้อยู่แล้วมั้งนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุบแล้ว ครัวอยู่ไหนเนาะไปเบิ่งครัวกันมาเลยหากินข้าว เพิ่นนี่ห้องเจ้าของมานอนเด้อพี่น้อง เพิ่นจะมาจอบนอนห้องคนอื่น ห้องหนึ่งพี่น้องห้องหนึ่งนี่ มาจอบเฮ็ดให้ห้องคนอื่น
ไม่อย่างนี้ โอ้
จอบ
อยู่กับบ้าหมดนะ
ห้องมานอนมาเฮ็ดห้องคนอื่นสกปรกติฮะ อันนี้ก็ทีมงานโง่ๆนะครับผมดูโทรศัพท์อยู่นะครับผมทีมงานโง่ๆ น้องไม้ปวดเมืองครับผม
ดีค่ะ อะไรคะ
น้องไม้ปวดเมือง
ไม่ได้ป่วนใครเลย
ปวดเมืองเอ้าบ่ฮู้จักน้องไม้ปวดเมืองสิ
รู้จัก
นี่แหละน้องไม้ปวดเมืองตัวจริงพี่น้อง
มาแม่นดอก
อีหยังนี่ของไผนี่เฮ็ดหยังบัดนี้
อ๋อเอาดอกกุหลาบทิมว่ามันเหี่ยวดอกกระเจียวเก็บอันนี้ไปใส่เงินต่อนะคะ
นี่ใส่เงินใส่เงินต่อ
นะคะ
ถึงแล้วนะครับผมพี่น้อง ให้น้องๆไปชั่วโมงมื้อ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ไปเองก็ได้ดอก770โลดอก40-50โลแม่นบ่ประมาณนั้นล่ะ
แม่ แต่ว่ามันต้องไปงานต่อ
แต่ว่าหยัง
มันต้องไปงานต่อ
เอาไปตะเลิดไปเลยบ่
บ่หูนะบ่หู
คันตะเลิดไปก็ไปน้ำรถ ทอดหัวแล้วพี่น้องได้ ผัดมะเขือนะครับผม ก็ไปไอ้นี่ต้มปลาครับมิลี่
จ้า
นี่สาวสวยมิลี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ใช้ต้นปลาเดี๋ยว
อันปลาเขา ข้นมันก็เลยแตกเป็นใหญ่เบิดแล้ว ใช่ละ
มันหมุน ต้มเปื่อยพร้อมแล้วเนาะ
แม่น
หมุนไปแล้วพี่น้อง
แล้วก็ปลามันเปื่อยเร็วเพราะว่าปลา
ปลานิ้นปลาเลี้ยง
อันจักหน่อยก็สิตักเอาอันนี้แล้วมันก็สิ หาตอนปลากัน
ก็มีเห็ดมีอย่างอยู่ในนี้นี่ต้นหนึ่งอ่ะต้นหนึ่ง
แม่น ใช่
นี่ละ
นี่บ่
เอานั่นละแม่นเบิดแล้วนั่น
เออก็สิเอาสูตรแกมไปซื้อดอก ไป
โรงซ้อมนะครับผมตรงนี้ครับ โรงซ้อมพี่น้องเพิ่นก็ซ้อมได้หลายเพลงแล้วล่ะ รอคิวเพลงผมจักสิมือใด เอาขึ้นยังต่ำ ถ้าเขากลับมาก็จะเอาไปเองกันนี่ว่าขึ้นว่า แคมรถแคมไปใส่ โอ้ได้ บ่อยากดอกเพราะบ้านไอ้เอาไปซักนะก็เลย ได้เอาขนมา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตักกิน นั่งเล่นอยู่คนครับ เออมันอยู่ห้องแรกกันล่ะ เบิ่งก่อนสิเอาไปบ่เบิ่งก่อน ล้างชุดผมพี่น้องเอาไปซักเอาไปตากนะครับ ไปก็
นักร้องแว่นที่กลับมานอนเนี่ย
มองหูกัน
ได้ยินป่ะได้ยินมาแคมป่ะ
กลับมาก็เอารถไปแล้วบ่กิโล
อาจจะกลับมามั้งได้ยินมาแคมว่า
มันจะได้แต่งตัวถึกเอาเตรียมเสื้อผ้าถึกเนาะ
ถามกันเบิ่งนี่ล่ะ
เออ ไปเบิ่งนะครับ เข้าไปแล้วพี่น้องครับ แซ่บ นั่งสุรีกันอยู่ในสองไอ
เมื่ออีกนั่งยืนให้อยู่เล่นบึงพระราชา
จ้ำ
น้องมีน่ารัก
รถนักร้องเอาเพื่อนเอากลับมันบ่
เป็นผู้ใหญ่ ไอ้บ่ได้เห็นใจล้างมันงานอกหักเป็นบ่รักเสียกรรม
เสาเสาเสา เสา เออ
มันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีพักว่า
แค่ปี
เดี๋ยว
ไม่ได้ลืมกันละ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  เอาให้จบบักละ
ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่า
ว่าจะรักมัน
เออไปวัดผมก่อน
ต้องผ่าน ต้องผ่านเนาะโอ้ นี่ครับ
ร้องให้จบแน่บัก จับเพลง เอาเพลงอย่างน้อยจบเนาะ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวนอกตั้งใจรอให้พี่น้องฟังก่อน
เมื่อย
เอาแบบเพลงเต็มเนาะ
เนี่ย อืมอืม อืม ไป จัดไป
เอาเพลงอะไรคะอ๋อขอมาได้นะคะ
เป็นไรรถดูพี่น้อง
บอจ้ะ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้พี่น้องฟังกันแล้ว
ห้องเพิ่นติดแอร์เลยพี่น้องอุ้ยยังมาตรฐานว่ะ เปิด16ปะโถมันเย็นโพด
18
เปิด16ฮะ
18
นี่16 เลยนะ
อ๋อคือ 16ว่ะ
16ก็คักเดียว โอ้ยห้องน้องไซพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้แอร์ นอนกับไผแล้วนี่
ไอ้แคมป์กำเนิด
แกมกับเนื้อจะบ่ได้นอนในเกียร์ที่สองไอ้นั่นน่ะ
นอนมากเลย
บ่
มานอน
ของไอ้ซ่อมมื้อใดบ่เพียง รอแต่เพิ่นบอกพุ่นล่ะค่อยเข้ามาซ่อม ยายก็ป่วยหนักโพด รอเดินทางนะผมพี่น้องตอนนี้ โอ้ของเพิ่นติดแอร์ติดแต่หึงนี่
ไอ้3 มื้อที่แล้วอะ
เจ้าบาทล่ะ
หมื่นถ้วนครับ
หมื่นถ้วนโอ้ยถูกอยู่นี่เนาะ
ใช่
ให้เออตัวนี้ไหม
หมื่น
หมื่นถ้วนถูกนะ
นิดๆว่านี่มันได้ราคากระเจ้านะ
ราคาใดราคาของใคร
ราคาไม่ยุ่ย
บ่
แม่นแต่ส่วนมันปกติกับคุณแล้ว
13,000 14,000
ประมาณ
โอ้เขาท่า10,000นี่ แต่พรบอกพี่ไทยอ่ะ
บัวให้สร้างมาติดให้
โอ้สร้างเขาติดเลยจากร้านมาเขาติดเลยเนาะคุณบ่
แม่นครับ
โอเคครับผมเราเดินทางประมาณสัก4 โมงพอแล้วเนาะ นั่นปะตัวไป4 โมงวะ
บ่ฮู้อะครับถามถ้าถามแคมป์กัน
ตัวไปแคมป์ปะ
มันจะสิพาไปเออพากันไปอีก บ่ไกลนะหมู่
เออ
บ่ได้ไปเที่ยว
ไปพร้อมกันแล้วสินะ
เออ
เออโอเคครับ น้องเต้ยให้น้องเต้ยพักผ่อนกันนะครับ โอ้หนุ่มๆเขาทำอะไรกันเนี่ยครับพี่น้อง
ครับ
เออ
ครับ
น้องมิกกับน้องเอเล่จอมดูหนังโป๊ครับ
ใส่ยานี่ได้แต่ใดนี่
ตำนานอีกแล้วตำนานอีกแล้ว
โอ้ยได้ตอนได้โพดเนี่ย
ได้แต่ใดนี่ โอ้
จักนั่งเบื้องหยังหรอกตอนนั้นโพดเล่นซื่อๆก็หยอกกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
สวัสดีนะครับ
ไม่ยังหรอก น้องเอไปบ้างมั้ยนี่
ไปครับวันนี้
ต้องไปนะครับผมเพราะว่าอยู่แถวเดินบ้านเขาเลยครับผมแถวนี้ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาหากินได้ครับแถวนี้ครับ
ตอบแอดมินเป็นอาทิตย์แล้ว
ว้า
ไม่
ไอ้รอบนี้เป็น67ป่ะ
แม่นครับ 67
76
67
เอามันกลับกันสิคือเรียกว่ากลับก็ดีคือเห็นบ่
แต่บ่ซื้อก็บ่ถืออยู่แต่คิดไว้ก็บ่ถือ
คิดไว้ในใจ
อันนี้ห้องครับผมเก็บของเข้าห้องแล้วนะครับ วัดห้องแล้วก่อนนะ นอนเดี๋ยวจักหน้อยพี่น้องเดี๋ยว4 โมงคนละเขาจะไปนะครับ นอนคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม คลิปหน้าพี่น้องครับผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พอกันไหมคลิปหน้า
หน้าแหล่บ่ล่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ับสองหนุ่ม
บ บ๊ายบาย